เรื่องของโรงพยาบาลนี่ยังไง เรื่องของประกันสังคม
ครับ อือฮึ
ที่ให้ผู้ประกันตนสามารถจะเบิกจ่ายในเรื่องของการทำ Sleep Test
อ่าฮะ
อันนี้รวมไปถึงการซื้อเครื่อง CPAP ด้วยหรือเปล่า
เป็นการใช้แบบเข้าไปให้ใช้บริการกับโรงพยาบาลที่เป็นประกันสังคมได้
อ๋อ
เหมือนกับว่าเวลาเราไปทำฟันสมัยก่อนก็สามารถที่จะอุดฟันหรือถอนฟันอะไรต่างเนี้ยเพิ่มเติมได้
แต่ไม่ใช่ช่วยในการซื้อเครื่องให้เอากลับไปใช้ที่บ้าน
ไม่ใช่ครับไปใช้บริการ ในการ test sleep test นั่นเองนะครับ
เพราะเครื่องเนี่ย
ครับ
4-5 หมื่นนะ
อืมนั่นน่ะสิ
ราคาตามท้องตลาดเนี่ย
อ่าฮะ4-5 หมื่น
อ๋อนี่คือให้ไปใช้ให้ไปนอน
ครับ
สูดเครื่องเนี่ย
อ่าฮะ
ที่โรงพยาบาล
อ่า
โอ้โหแล้วมันจะ work เหรอ
ก็เป็นการ ก็เหมือนมันเป็นการ sleep test ว่าเพราะที่ผ่านมาบางคนอาจจะมีกลางคืนเนี่ยก็อาจจะ เวลาไปใช้บริการทางโรงพยาบาลเนี่ยมันมีราคาค่อนข้างจะมีราคาแพง
ไม่คือ Sleep Test อะมันเป็นการตรวจไง
ครับ อ่าเป็นการตรวจ
แต่มันยังไม่ใช่การรักษา
อ่าเป็นการตรวจ
ทีนี้ไอ้ขอบเขตของประกันสังคมตรงนี้มันครอบรวมไปถึงการรักษาด้วยไหมเพราะมันไม่ใช่ไปนอน
อืม
Sleep Test และสูด CPAP ครั้งเดียว
อ่า
มันต้องใช้เครื่อง CPAP ไปตลอด
อ๋อ อ๋ออ๋ออันนี้เป็นเบิกจ่ายเพื่อค่า sleep test อย่างเดียว
เอาแค่ค่า Sleep Test
Sleep test
แล้วหลังจากนั้นจะต้องไปซื้อเครื่องจะไปเช่าเครื่องอะไรก็
อันนั้น ก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง
แต่ Sleep Test ที่ประกันสังคมเบิกจ่ายได้
อือฮึ เบิกจ่ายได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวใหม่แกที่
อืม
ต้องบอกว่าหลายๆหลายๆโรงพยาบาลที่มีตรงนี้อยู่แล้วเนี่ยอาจจะได้ประโยชน์ไงที่มีฐานทั้งกลุ่มฐานลูกค้าที่เป็นประกันสังคมนะฮะ
อืม
ไอ้ตรงนี้ก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมามันมีเรื่องประเด็นเรื่องของขยายในแง่ของวงเงินอันนี้ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วมาอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับตัวของกลุ่มโรงพยาบาลนั่นเองนะครับ
อืม แล้วอย่างนี้หุ้นไหนจะได้ประโยชน์อย่างไร
ครับ อือฮึ
เพราะก็เข้าใจว่าหลักๆก็น่าจะเป็นพวกที่มีฐานประกันสังคม
ครับ
ใหญ่หรือเปล่า
ใช่ก็ดูแล้วก็หนีไม่พ้นอันดับแรก BCH อันนี้ก็ถือฐานทั้งฐานประกันสังคมนี้สูงสุดในระบบนะฮะรองลงมาก็ไม่หนีไม่พ้นตัวของจุฬารัตน์อันนี้ก็มีฐานลูกค้าที่เป็นประกันสังคมสูงและอีกอันน่าสนใจฮะ
อืม
BDMS
อืม
BDMS เนี่ยโอเคละภาพรวมใหญ่ๆคือเขาก็จะเป็นลูกค้าที่เป็นฐานระดับบนนะครับแต่ว่าบางส่วนที่เขามีในส่วนที่เป็น ฐานประกันสังคมด้วยเหมือนกันผ่านบริษัทในกลุ่มเขาก็คือกลุ่มโรงพยาบาลเปาโลไอ้ตรงนี้ก็
อืม
น่าจะได้ประโยชน์เช่นเดียวกันเหมือนกันนะครับนะฮะ
อันนี้ผมว่าต้องไป
ครับ
ให้ฝ่ายข่าวดูข้อมูลให้ดีนะฮะขอบเขตของประกันสังคมรอบนี้มันอยู่ตรงไหน
อืม ครับ อืมอืมอืมนะฮะครับ
มันไม่ใช่ครั้งเดียวจบ
อืมอืม
Sleep Test เนี่ยคือไป test เหมือนกับไปตรวจเบาหวานน่ะ
อ่าอ่า
ไปตรวจเลือดอ่ะพี่เป็นความดันหรือเปล่าพี่คอเลสเตอรอลสูงหรือเปล่า
อ่า ครับอืม
ไป Sleep Test นี่ก็ไปดูว่าอัตราการหายใจของพี่มีปัญหาไหมตอนนอน
อืมฮึ
นอนแล้วมันมีหายใจติดขัดไหมตื่นกลางดึกหรือเปล่า
ครับ อืมฮึอ่า
หัวใจอะไรเต้นยังไง
ครับ
ระดับออกซิเจนเท่าไหร่
อืมครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ถึงจะมีการนี่แหละครับประเมินว่าให้ใช้เครื่อง CPAP
ครับ
ที่อัตราไหนระดับใด
อืมอืมอืม
ซึ่งมันต้องใช้ระยะยาว
อ่า
ทีนี้ประกันสังคมเนี่ย
ครับ
เอาให้ชัดว่ามันช่วยค่าใช้จ่ายสำหรับการไปทำ Sleep Test
อืม
อย่างเดียวหรือมันจะมีเงินอุดหนุน
อ่า
สำหรับการซื้อเครื่องอัดอากาศขณะหายใจเข้าก็คือตัว CPAP ด้วย
อืมอืมอืมนะอันนี้เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ